อย่าหยุดสวยนะคะ มาสวนก็อย่าหยุดสวย หมดยัง
ยัง
อันนี้
จมูก
ลองกดอย่างนี้เลย
สดชื่นมาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้จะปลูกพริก เดี๋ยวเพิ่งถามยังไม่ได้ใส่ไมค์ <laughs> ยังไม่ได้ใส่ไมค์ยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมเลย
อ๋อ
ใส่ไมค์ก่อน อ่ะใส่ไมค์ Look professional
Professional หมายดิ
มืออาชีพ <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพโอ้อันนี้ใส่ยังไงโอเค อ่ะเริ่มละสวัสดีค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะที่เรามานี่คือโคกหนองนาป้าคือโคกหนองนาพาไทม์ค่ะ วันนี้เมื่อกี้พลอยถามว่ามาทำอะไรมาปลูก พริกมาปลูกพริก อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะปลูกยังไง อยู่ตรงไหน
ปลูกชิลลี่เหรอชิลลี่
chili chili
ชิลลี่
chili chili พริกพริก เฮ้ยอันนี้ป้าอยู่ไหนอ๋อป้ามาวางไว้ละ นี่ค่ะอ่ะ พลอยขอโชว์หน่อยขอโชว์ พริกเราทำไว้ที่บ้านที่ระเบียงเห็นปะสวยมาก
ว้าว
แต่ว่าเราต้องรีบเอาลงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไอ หอยทากที่บ้านดิฉันก็จะกินหมด ค่ะ
พริก พันธุ์อะไรคะ
พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้า
ชี้ไปตรงฟ้า
ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
big chili <laughs> อลอง chili
ไม่ชี้ฟ้าชี้ฟ้า
แหม ชี้ไงชี้ไง
ชี้คืออะไร
point to sky พริกชี้ฟ้าอุ้ยตายแล้วอ่ะลืมใส่ถุงมือไม่เป็นไร
ไม่อยากเล่นอ่ะ
โอเค พลอยดูสิ
มาเขี่ย
ต้นมะเขือพวงเรา เห็นไหมโอ้โหสวยมากเลย โอ้โหมะเขือพวง
ก็พวงจริงๆนะ
นี่ไงดูสิ
พวงหญ้าพวง อะไรไปหมดทุกอย่างเลย
รอแป๊บนะ ป้าไปใส่ถุงมือกัน
โอเคไปวิ่ง
ใส่ถุงมือใส่ถุงมือ
น้ำล้น ตลิ่ง
น้ำเยอะเนาะ
ใช่เพราะว่าฝนตก
โอเคคันนี้ ทำไมต้องมาปลูกที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยมันมีน้ำลงมาตรงนี้ หวังว่ามันจะอยู่ได้ เดี๋ยวป้าดูก่อน หาที่ปลูกก่อน ตั้งหลายอันด้วยอ่ะ
แต่ตรงนี้มันเป็นไม้นะ เป็นไม้เยอะนะ
เรามีกี่ต้นนะ10 ต้น
10ค่ะ 10
ฮะ
10
10 ต้น
10 ton
ไปเรามาเปลี่ยนกันเถอะป้าเป็นคนทำวิดีโอเธอมาปลูกต้น
ไม่ใช่ หนูเป็นคนทำงาน
ธรรมดาเขาต้องทำเป็นแปลงนะ
นี่ไงคะ แปลง Jentana ชื่อสวนที่นี่ชื่อสวนอะไรคะ
ฮะ
สวนชื่ออะไรคะ
ไม่มีชื่อ
อ๋อ ไม่มีชื่อ
ไม่กล้าใส่
ใครอยากตั้งชื่อให้เชิญเลยนะคะ
ช่วยหน่อย ช่วยตั้งหน่อยดิ
ยังคิดไม่ออกเลย เราอยู่อำเภออะไรนะ เวียงคอย
เวียงคอย
เป็นผู้หญิงเก่งค่ะ ส่วนตากล้องเป็นผู้หญิงบอบบาง ที่ตัวเล็ก
โอเคตรงนี้ป้าว่าน่าจะปลูกสัก5 ต้น เหนื่อยแล้วอะ เพิ่งเริ่มเอง
อะไรเพิ่งมาถึงจะเหนื่อยละ อายุก็27อยู่
<laughs> เย่ เย่ หนึ่งต้นอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ขุดอันที่สองเลย เหมือน โอ้ยจะพูดก็ไม่ได้ว่าเหมือนอะไร จะชอบพูดอะ เปิดปุ๊บ สวยจังอย่างเงี้ย โอ้โห
ไหวไหม หนึ่งต้น
ใครอะไหวหรือเปล่า
กัน
บรูซสวยจังเลยนะคะ
ค่ะ
บูท บูท หรือบรูท
บรูซ
บรูท วันนี้ขาดหนึ่งคน เขาไม่มาหาเราเลย
คนที่เขาเป็นมืออาชีพปลูกพริกจริงๆเขาคงบอกว่าเธอปลูกอะไรอ่ะ
ปลูกอะไรอะ ทำยังไงเนี่ย
ทำไมไม่เหมือนที่ฉันปลูก
ของฉันต้องมีแปลงนะ มีแปลงปลูกผ้ายาง ปลูกแบบพาร์ทไทม์ค่ะ
ใช่ โอเค
สู้เขาค่ะ
แม่สู้เขาค่ะ ฉันไม่อยากสู้เขา
พอดีแก
พอละแค่นี้
ไว้ค่อยปลูกวันอื่นก็ได้
โอเคเอามาสี่ต้นก่อน สี่ต้นนี้
สวยนะคะ
สวยนะดินสวย คนปลูกก็สวย ต้นไม้ก็สวย ต้นพริก บีบ บีบ พอ โอ้ โอ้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  โอเค ที่จริงไม่ต้อง เอา
ดินกลบเหรอ
ใหญ่ ฮะ ไม่ต้องเอาหลุมใหญ่เนาะหลุมเล็กๆต่อไป พริกนี้ไม่ใช่พริกพันธุ์นะป้าซื้อมาแล้วก็ ทำกับข้าว รอยเม็ดที่มันหล่นป้าก็ไป
เพาะเหรอ
เพาะใช่ อย่างนี้เลย
เฮ้ยว่าจะขำไม่ให้ได้ยินแต่ก็มีไมค์อะ
เหรอ
โปรดสังเกตนะคะฝั่งนู้นหายใจหอบหอบหอบฝั่งนี้หัวเราะ
หายใจหอบเลยอ่ะเหนื่อยนะ
แฮ่แฮ่แฮ่
ใครมาหาเรา
อุ้ยสำคัญตัวเองผิดหรือเปล่า
อย่าคิดว่าจะมีคนมาหาเรานะ ไม่มีหรอกเดี๋ยวเราไม่อยู่นั่นแหละเขาจะเข้ามา
อุ้ยเสียงหัวร้อนนะเกียรติขออภัยด้วยค่ะ
โอเคสองต้นผ่านไป
เขาชอบเข้ามาตอนที่เราไม่อยู่ เขาไม่ชอบทักทายเราเนาะ อุ้ย
เราก็ถ่ายไปนิดหนึ่งก็พอ เวลาเราทำเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาจบวิดีโอดีไหมคะ เพราะว่าเสียงรู้สึกจะเริ่มเหนื่อย พูดเล่นนะคะ คุณพลอยสีก็ทำไปเรื่อยๆค่ะพลอยสีค่ะ โอ้โหพลอยสีดูสิทริคเป็นเลขกล
ทริค
โชว์เฉยๆเป็นทริคเป็นทริค
มันเป็นทริคนะ
โอ้ยตายละ อ่ะบีบอ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่ามันจะออกหรือเปล่าเนาะพลอยเนาะ ปลูกตามมีตามเกิด ตามแรงที่เรามีอยู่ ปลูกง่าย
ตามเกิดที่เขาจะเกิด
ๆใช่ค่ะ ปลูกง่ายๆปลูกด้วยความรักล้วน
โอ้โห
ๆนี่ค่ะลูก อยู่ด้วยกันดีๆนะคะอย่าตบอย่าตีกันค่ะ
เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยว
<laughs> คืออะไร
อย่าตบอย่าตีคืออะไรคะ น้องไม่ใช่นักศึกษา วิเธอถ้าเธอเมืองไปแล้วก็ฮุกขี้เธอจ้ำเบ้าใส่เก้ามาพริกนะ
นี่ไงเห็นไหม เนี่ยมีอันนี้อีกละนี่มี ทำไม
ไส้เดือนเหรอ
ไส้เดือนป้าสีดำอ่ะ
เพราะว่าดินสีดำหรือเปล่า
ดูสิ ดำดี
เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาเหนือ
เฮ้ยใครอยากซื้อบ้างอ่ะไส้เดือนสีดำอ่ะตัวละล้าน ธรรมดาไส้เดือนนี่มันต้องสีอะไร
สีแดงสีเลือดหมูเอาขึ้นมาสิอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอ่ะ หายไปแล้ว
ไม่ได้แล้วร้านเนี้ย
หายไปแล้วร้านเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าตากหงายไป ก้นเธอ จ้ำเบ้า
จะก้นปอด
ไม่ก้นเธอจ้ำเบ้าใส่เกามาพริก เกามาพริก
จ้ำเบ้าภาษาเหนือเรียกว่าอย่างก็ เมื่อกี้ที่ป้าพูดไปอ่ะ
กระแทก กระแทก
ไม่ใช่ ภาษาเหนือ อะไรก็ เมื่อกี้ที่ป้าพูดเมื่อกี้ลองรีวายสิ <laughs> รีดิ ได้ละ
จ้ำเบ้า
โอเค
ปักขิดอ่ะ
4 ต้นผ่านไป เดี๋ยวเหลืออีก6ต้น หาที่ก่อน ปลูกตรงนี้ก็ได้ เหนื่อยป่ะพลอย
อยากช่วยอ่ะ
นั่งพักก่อน นั่งพักก่อน
นั่งพักดูดีมากขอถ่ายรูปเลย
เหนื่อยนะ
หนึ่งสองสาม
เรามาคุยกัน นั่งพักก่อนเหนื่อย
หนึ่งสองสาม
1 2 3ถ่ายรูปอ่ะหรือว่าถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอแล้วอัดถ่ายรูปได้
อ๋อเหรอ นั่งพักก่อนเหนื่อยเหนื่อย
นี่มันกองค่ะ
เหนื่อยก็อย่างนี้แหละค่ะ ทำเราไม่ใช่เกษตรกรจริงๆเราแค่อยากจะมาสูดบรรยากาศ ธรรมชาติทำไปนิดนึงเราก็เหนื่อยละ ด้วยอายุน้อยๆอย่างเราก็ เหนื่อยเร็วเนาะ ไอคนที่อายุมากอย่างไอ้พลอยมันก็ไม่ช่วย บอกว่าหนู
ปวดแข้งปวดขาปวดหน้าปวดหลัง
มาถือกล้อง หนูมาถึงมือถือขนาดถือแค่มือถือมันบ่นว่าปวดแขน <laughs> นะประมาณนั้นก็ทำไปช้าๆค่ะ
เราไม่รีบ
ถ้าเกิดคนที่อยากจะมาทำโคกหนองนาพาร์ทไทม์อย่างป้าเนี่ย ทำแล้วมีความสุขทำไปทำมามีความสุข
ยิ้มสิ ยิ้ม
ยิ้ม เมื่อกี้ไม่ได้ยิ้มหรอ
บางทีก็เหนื่อยจนยิ้มไม่ออกอะเนาะ
แต่ความสุขอยู่ที่ใจ มีความสุขค่ะอย่างนี้เหรอ
แหมเมื่อกี้บอกมันก็มีความสุขแต่ความสุขอยู่ที่ใจอีกอะ
อยู่ที่ใจอ้าวก็มีความสุขไงความสุขอยู่ที่ใจไงตอนนี้มันเหนื่อยไง
อ่า อ๋อ
ใช่ป่ะ เหนื่อย อ่ะต่อ ใช่ความสุขอยู่ที่ใจเพราะว่าเราพอเราเห็น ต้นมะละกอเห็นต้นมะเขือพวงออกดอกสีขาว มีความสุข พักอีกแล้วครับท่าน <laughs> นั่งอีกแล้วครับท่าน
นั่นอีกแล้วครับ
ดึงไปสักประมาณ2 กอ
ระวังโดนขาตัวเองนะคะ
ก็ โอเคลูก
มันมีหนังเรื่องหนึ่งอะ
เรื่อง
เขาเป็นตำรวจแล้วเขามีแผลตรงนี้ นี่ดูเขามีแผลตรงนี้เขาเป็นตำรวจนะเขาเป็นแบบตำรวจและคราวนี้ เขาก็อยากจับผู้ร้ายใช่ไหมเขาก็ไปเค้นเขาถามว่ารู้ไหมแผลตรงเนี้ยฉันได้ที่ไหนมา เขาบอกเขายิงไอ้นั่นยิงปืนสวนปุ๊บแล้วก็เอาเคียวฟาดก็เลยเป็นแผลแต่พอไปหลอกถามเด็กเขาบอกว่าลุงอ่ะ ไปท้องนากับแม่ไปเกี่ยวข้าวแล้วคราวเนี้ย แมงกุจีอ่ะมันเข้าจะเข้าจมูกถือเกลียวอยู่ก็เลยฟาดปาก ก็เลยเป็นแผลเป็น คนเรานี่ ขอบคุณค่ะที่ขำ
<laughs> ขำจังเลยอ่ะพลอย
เธอ
<laughs> ป้าขำมากเลยอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยท่าสวยนะเมื่อกี้
เอาไหมเอาใหม่ไหม
ท่าสวยแม่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้แล้ว เหนื่อยแล้วครับท่าน
ป้ากำลังคิดว่าครั้งหน้า ป้าจะเอาต้นไม้มาปลูก อาทิตย์ละ2 ต้นพอ
<laughs> นึกว่าครั้งหน้าป้ายาวขาตั้งกล้องมาแล้วให้เธอมาจาก ที่บ้านเราก็มีขาตั้งกล้องนะ
มีค่ะลูก มีอยู่นี่อยู่ในกระเป๋าป้า อ๋อนี่ไงขาตั้งกล้องอะ
ไม่ใช่มันตั้งไม่ได้ อยากไปช่วยแหละ
ใครเชื่อพลอยก็นะ
ทำไมเพราะน่าเชื่อถือจะตาย
5 6 7 8ใช่ป่ะ นี่อีก 4 ต้น
10 ค่ะ 10
แล้วก็2อยู่ตรงนี้10พอดี
ไหวไหม
ไหวจ้าลูก เนี่ย ที่ป้าบอกอ่ะ เราไม่ต้องเอาลึกเมื่อกี้เราลึกไป
แค่นี้พอ
พลังพลังเราหมด
อยากขำดังๆแต่แบบ
<laughs> พลังคือพลัง เราหมด
เขินคนดูค่ะ ห่างไปหรือเปล่า
ไม่ห่างอันนี้ทีด้วยซ้ำ
ไม่ห่างตรงกลางไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ไม่ทำแล้วก็อย่าเอามือลาน้ำที่พลอย
จ้า นี่อยู่นี่อัน ช่างเถอะนะ ห่างมั่งถี่มั่ง คนสวยยังสวยไม่เท่ากันเลย ป้ายังสวยกว่าแกเลยพ่อย คนละ เรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
นี่ลูกสาวไม่ได้มาด้วยลูกสาวบอกว่า have fun นะคะ
เหรอแค่ฟันเหรอ
ก็เลยบอกว่าฝนตก น้องบอกโอ้ดีแล้วที่ฉันไม่มา <laughs>
เหรอ ลูกสาวคนไหนทักป้ามา
ไม่ทักฉัน
อ๋อทักเธอเหรอ8ละ
อุ้ยง่ายจังปึ๊ก8ยึก9อึด 10
เดี๋ยวป้าจะเอาตรงนี้เป็น9เป็น10เหนื่อยจริงนะพลอยป้าไม่ได้พูดเล่นนะ
รู้ค่ะหนูช่วยอะไรได้ไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังค่ะ ตกลงมา
ตกลงมา
ทายาหมอง20
20กล่องก็
ก็ไม่หาย
ไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่กินเหล้า
ฮะ หมอไม่อยู่ ไปหาปู่
ไปหาย่าย่าอะไร
ไปหาปู่ปู่กินเลยนะ
กินเหล้า
เฮ้ยเหล้ากับย่ามันตรงไหน
<laughs> ไปหาปู่ปู่กินเหล้า ไปหาย่า ก็ไม่ว่างไงไม่ว่างไปส่งไง
แค่นี้ก่อนขุดไม่ไหวละ เดี๋ยวปลูกก่อน นั่งก่อนพักก่อนจริงนะเหนื่อย นั่งก่อน ป้านั่งก่อน ร้อน พี่ตายละ ไมโครโฟน เปิดไม่ได้ไมโครโฟนออก
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรหรอ แว่นตา กลายเป็นเหงื่อ หรือว่าเราไม่ต้องเอาแว่นตาตาเราก็สวย
ถ้าอย่างเงี้ยธรรมชาติสวยค่ะแต่ถ้าไปอยู่ที่บ้านอ่ะใส่เถอะค่ะ
เหรอ
เพราะว่าเห็นชัด
เห็นชัด อันนี้เห็นไปชัดมืดเห็นชัด
เห็นตาชัด
แหมแก่เราก็เป็นแบบนี้สิพลอยลองดูต้นนี้สินี่2 ปีนะเนี่ย
ว้าว
2 ปีโตแล้ว อันนั้นก็2 ปีต้นผักเฮือกอะวันนั้นป้าเด็ดใบมัน
ต้นอะไรนะ
ผักเฮียกหรือผักเฮือกผักเฮียก
ผักเฮือก
บ้านเราเรียกอะไรผักเฮือกผักเฮือด
ผักเฮียก ผักเฮียก เฮียก
จริงๆมันภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้เนาะ
ต้น
คราวนี้เนี่ยคือจะบอกว่า เขาว่ากินยอดอ่อนมัน เราไปยำ ก็อร่อยดี อร่อยดี
เฮือก
ผักเฮือดเหรอผักเฮียก ยาก
ผักเลียบ
อ๋อต้นผักเลียบเหรอภาษากลางเรียกผักเลียบ
ผักเลียบ
มันจะเปรี้ยวๆนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งป้าจะเอาไปแล้วก็ไปแกงให้หนูดูนะคะ
ต้น ต้นผักเฮือกลำต้นไม้ยืนต้นผลัดใบ
เธอไม่ต้องอ่านหรอกนู่นให้หลานๆเขาดูนู่นพลอย ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูเลย
ให้หลานๆ โอ้ my god
ดูสิ ฉันยืนได้เอง โดยที่ไม่ต้อง
พึ่งไม้เท้า
พึ่งไม่ได้
<laughs>
ตอนแรกก็คิดว่ารักนะหนูพลอยเนี่ยนานๆไปยิ่งไม่ ความรักเริ่มจืดจาง
อะไรแค่บอกว่าแบบไม้เท้าสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเธอไม่ใช่ไง
อ๋อละจ้า ป้าว่านะป้าควรจะเอา อะไรนะ ช่างมันเถอะ
เอาอะไรนี่
นึกชื่อไม่ออก เอา เนี่ยจริงๆมันมี2 ต้นพลอย โดนหอยทากกินไปต้นนึงเหลือ1 ต้น นั้น
อะไรนะ
ขุดหลุมนิดเดียวดูสินั้นกลายเป็นตะหนู โอเค
ชื่ออะไรนะตะหนู
ตะหนู
คืออะไร
คือ กลายเป็น ตั้งดีซะประมาณนั้น โอเค ต่อไป
เอนกายอิงหมอน
ป้าจะบอกว่าทำไปนับไปทำไปนับไป เมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะได้ใช้
เป็นนักร้องมาก่อนเหรอ
ค่ะนักร้อง
วงอะไรคะ
CMU Band นะเชียงใหม่ University เลยนะ
ว้าว ว้าว
เว้ย รู้ไหมว่าเป็นไร
เป็นไร
หางเครื่อง
<laughs>
เฮ้ยหางเครื่องไม่ใช่กระจอกนะเธอเห็นไหมที่เขาตีเจ็ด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 ป้าตีนั่นน่ะ
<laughs> ไม่รู้จัก
หรือว่า
ไม่รู้จักอ่ะ
เพลงสุนทราภรณ์อ่ะ มันเขาเรียกว่าหางเครื่องไม่ใช่หางเครื่องแบบ
เพลงยามเย็นร้องยังไงอะ
ยามเย็นเดินเล่นชายทุ่ง
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ยามเย็นนะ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 
อุ้ยไอมีน้ำอ่ะพลอย
ใจ ใช่น้ำซึมค่ะ น้ำมัน <laughs> ทำไมพูดถึงซึมเราต้องสูบน้ำมูกด้วยค่ะ น้ำมันเศร้า
น้ำมันมาจากไหน
มันไหลลงมาแล้วมันซึมค่ะคุณป้าแอด
เหรอ โอเค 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 น้ำซึมช่างมันเนาะ ซึมก็ซึม
เพลงอะไรเนี่ยที่ร้องที่หมู่มวลวิหก
อย่างเงี้ยเหรอ ป้าจำเนื้อไม่ได้
<laughs>
ไม่มีน้ำขังแล้วมันจะขึ้นไหมเนี่ยพริกอะ ลองดูเนาะ ช่วยกันดูนะว่าต้นเนี้ยคือต้นที่มีน้ำอยู่ข้างล่างน้ำขัง ดูว่าเขาจะออกหรือเปล่า
ต้องเอากุญแจมาไขนะ
ใช่ เราต้อง ทำไปเรียนไปเนาะ
ทำไมเธอเมินมุกฉัน
<laughs> อ๋อมุกเหรอ
โอ้
มุกเหรอไม่ใช่ทองเหรอ
โอ้
หรือว่าเพชร
อันนี้ก็ไปไม่เป็นนะคะ ทอง พริกสีทอง มีมูลค่า1 ล้านบาท
เธอจะต้องใช้คำว่า ภาษาไทยอ่ะก็คือทอกับตอใช่ไหม
อ่ะฮะ
ภาษาอังกฤษอ่ะมันจะมี แล้วเขาออกเสียงตอไม่ได้นะฝรั่งอ่ะ ตอเต่าอย่างเงี้ยออกไม่ได้
ทอง
เขาก็จะออกเป็น
ทอง
ทองทอง
ทอง
เพราะว่าเขาใช้ตองไม่ได้
ทองทอง
เพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกส้มตำก็ ส้มทำ <laughs> ใช่ไหม
ส้มตำ ใช่
คุณกินอะไรคะ ส้มทำ
เออแน่
อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอ่านต่อไม่ได้
วิทำไมเก่งจังอ่ะมี
เขาพูดต่อ ก็เราเป็นครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาตินี่คะเราทำมา 30 ปีแล้วค่ะที่สุขุมวิทซอย31บอก
อุ้ยที่ไหนคะ จริงเหรอคะ ที่ไหนนะคะ
สุขุมวิทซอย31
สุขุมวิทซอย31
ที่กทมกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราค่ะ
จบค่ะพอแล้วค่ะไม่ถามต่อละ สุขุมวิท31 ซอยที่2ซ้ายมือค่ะ
<laughs> ค่ะ อ๋อทำไมเธอรู้อ่ะ
เออเออเอออ่า พอดีว่าผ่านแถวนั้นบ่อยค่ะ
<laughs> ค่ะ
เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะนะ
จันทร์ถึงเสาร์
อ่ะอีกสองต้นนะ
เหลืออีก2ต้นแป๊บนึง
ฝนลงแล้วแน่ ทำไมฝนถึงตก
เพราะ กบมันร้อง
ทำไมกบถึงร้อง
เพราะว่ามันกินข้าวเปียก
ทำไมข้าวถึงเปียก
เพราะว่า
เพราะข้าวมันบูด
ฟืนมันเปียก
อ๋อ
ไม่ใช่เพราะ
ทำไมกบถึงร้อง
มันไปกินข้าวไม่สุก
อะไรไม่ใช่
จริงๆเนี่ยถามสิว่าทำไมกบถึงร้องเพราะมันกินข้าวไม่สุก
ทำไม ทำไมข้าวไม่สุก
เพราะว่าฟืนมันเปียก
ทำไมฟืนถึงเปียก
เพราะฝนมันตก
อ่าฮะ ทำไมฝนถึงตก เพราะกบมันร้อง
เพราะกบมันร้อง เร็วฝนจะตกแล้ว
อากาศดีมากอะปลูกปุ๊บฝนตกปั๊บเลยอ่ะ โปรดสังเกตฉันค่ะ
ฝนจ้าฝน เดี๋ยวป้าเอาตรงนี้อีกอันนึงก็พอละ ก็ครบ10พอดี รูมันอยู่ข้างใน พอละ ไหน มีต้น หูกวางติดมาด้วย
หูกวางคืออะไรอ่ะ
นี่ไงต้นไม้หูกวาง
มันคือต้นอะไร
คือต้นหูกวาง
ภาษาเหนือ
หูกวาง
ภาษากลาง
หูกวาง
<laughs> ภาษาเหนือหูกวาง
หูกวาง
ภาษาไทย
หูกวาง
<laughs> เป็นคนตลกเหรอคะ
กระแต้นะหูกวาง
เป็นคนตลกเหรอคะ
บ่ใจดู
เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนแป้เจ้า
โอเค
นี่ได้แล้วนี่ได้นี่อีกอันแล้วนี่เป็นสีแดง โอ้พระเจ้า
เออโอ้พระเจ้าอยู่นั่นเด้อ
<laughs> โอ้พระเจ้ายังไม่ต้องการตอนนี้นะคะฝนนะคะ
โอ้พระเจ้าอยู่นั่นเธอคิดว่าฉันไม่ปวดแขนเหรอ
<laughs>
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้า ปลูกมา โอ้พระเจ้า เสร็จแล้ว
โอเค
โอเคข้างหน้าเราค่อยมาดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเราค่อย โอ้ยเย็นน่ะเย็นสบายไม่น่าแล้วเมื่อกี้เราคิดว่าทำไมเราร้อนจังเลย
มาเร็ว ยังไงต่อนะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ10 ต้นปลูกต้นพริก EP นี้เราต้องรีบไปนะคะฝนตกอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ด้วยเราจะได้ติดตามป้าตลอดไปที่โคกหนองนาพาร์ทไทม์ค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
้
สวัสดีค่ะบาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว